สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fiw Wave Bike Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวท่อผ่านะครับ ของเวฟ 110 i นะครับ เป็นท่อผ่าทรงย่นของ VCT นะครับ ผมใช้ก็มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ถือว่าเสียงก็ยังดีอยู่นะครับ คอท่อประมาณ 25 มิลนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงให้ฟังนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเดินเบาก่อนนะครับ เสียงมันจะแน่นนะครับ แต่ในคลิปไม่รู้จะเป็นยังไง ไส้ข้างในเป็นตะแกรงนะครับผม เดี๋ยวมาลองเบิ้ลให้ฟังนะครับ เขาเรียกว่าท่อผ่าหมกนะครับ แต่เสียงมันก็จะถือว่าดังอยู่นะ เดี๋ยวมาลองเบิ้ลรอบตัดอยู่นะครับ เสียงมันจะกระพือนิดนึงนะครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดติดตาม กดไลค์คลิปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ